เจอกันอีกแล้วครับกับแถว2ส่องเกมประจำวันพฤหัสที่ 5 มิถุนายนครับ วันนี้ครับฟุตบอลโอ้โหต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆครับโดยเฉพาะไอ้ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียของเราโอ้โหต้องบอกว่ากำลังขับเคี่ยวกันพอสมควรครับอาจจะมีบางกลุ่มครับที่เห็นแล้วครับว่าได้ไปแน่นอนครับอย่างญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับก็ได้ไปแน่นอนครับแต่บางกลุ่มครับหรือไอทีมที่กำลังลุ้นอันดับ3อันดับ4กันเนี่ยครับของแต่ละกลุ่มครับต้องบอกว่ากำลังโอ้โหกำลังมันเลยกำลังขับเคี่ยวเลยครับเพราะฟุตบอลโลกโซนเอเชียของเราเหลืออีกแค่2นัดเท่านั้นเองครับเราจะได้เห็นครับที่1ที่2ของกลุ่มครับได้ไปฟุตบอลโลกครับส่วนที่3ที่4จะไปเพย์ออฟเพื่อหาอีก2ทีมครับเอเชียของเราครับได้โควต้าไป 8.5 ทีมครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า มันมีลุ้นกันหลายต่อหลายเด้งเหลือเกินครับโดยเฉพาะไอ้ที่ไปเพย์ออฟหรือไอ้จุด5นะครับโอ้โหที่จะต้องไปเพย์ออฟกับโซนอื่นเขาครับต้องบอกว่าความมันครับโอ้โหน่าดูน่าชมเหลือเกินครับก่อนอื่นเลยเราสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของเมื่อวานครับซานมารีโนเจอกับมอลตาครับคู่นี้ให้ต่อมอลตาทีมเยือนที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้ายครับมอลตาชนะ 1-0 ครับโอ้โหชนะจริงครับแต่ต่อลูกควบลูกครึ่งเสียไปครึ่งหนึ่งครับคู่ที่2ครับโดมินิก้าเจอกับหมู่เกาะบริติชเวอร์จินครับคู่นี้ให้ต่อโดมินิก้าเจ้าบ้านที่ราคาลูกควบลูกครึ่งสุดท้าย โดมินิก้าชนะไป3-0คู่นี้กินเต็มคู่3เยอรมันเจอกับโปรตุเกสคู่นี้ต่อเยอรมันครึ่งลูกสุดท้ายครับเยอรมันแพ้ไป1-2คู่นี้เสียไปครับคู่ที่4เอ็นยาวิกเจอกับฟอร์เนอร์คู่นี้ให้ต่อเอ็นยาวิกเจ้าบ้านครับสุดท้ายเสมอ 1-1 เสียไปครับคู่นี้คู่ที่5ไออาร์เรยาวิกเจอกับธอร์ตตูร์เรย์ยาวิคคู่นี้ให้ต่อ ไออาร์ เจ้าบ้านครับสุดท้าย ไออาร์ เจ้าบ้านชนะไป 2-1 คู่นี้กินเต็มคู่ที่6โวลซันเกอร์เจอกับธอร์อคูเรรี่คู่นี้ให้ต่อธอร์อคูเรรี่ ทีมเยือนที่ราคาครึ่งลูกสุดท้ายธอร์อคูเรรี่บุกไปชนะ 3-1 คู่นี้กินเต็มครับสำหรับเมื่อวานตัว1ดาวกินเต็มครับโอ้โหแต่น่าเสียดายจริงๆครับตัว3ดาวดันไปเสมอครับเอ็นยัดวีครับแต่อย่างน้อยๆครับตัว1ดาวทำงานครับสำหรับวันนี้เราไป ลุยกันใหม่จัดกันใหม่ครับกับบอลทีมชาติครับต้องบอกว่าวันนี้ครับน่ารักน่าลุ้นครับบอลทีมชาติ ไม่น่าจะพลิกโผอะไรกันมากครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติออสเตรเลียเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม C ครับ 18.10 น.ครับตามเวลาบ้านเราครับค่อนข้างจะเตะกันไวพอสมควรครับตามเวลาบ้านเราก็เย็นๆของบ้านเราครับเวลากำลังดีแล้วครับเวลากำลังเลิกงานเลยครับออสเตรเลียเจ้าบ้านนัดล่าสุดบุกไปชนะจีน2-0ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ2ครับ8นัดที่ผ่านมามี13คะแนนฝั่ง ญี่ปุ่นทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับซาอุดิอาระเบียไป0-0ตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับ8นัดที่ผ่านมามี20คะแนนครับอย่างที่บอกญี่ปุ่นพวกเขาเข้าไปเล่นฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วครับส่วนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดที่บ้านญี่ปุ่นเสมอกันไป 1-1 ครับราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอออสเตรเลียเจ้าบ้านราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าออสเตรเลียเจ้าบ้านเนี่ยครับตอนนี้ครับอันดับ2แล้วมันยังไม่ชัวร์ครับถ้าอยากชัวร์จริงๆก็คือวันนี้3คะแนนได้ไปชัวร์เลยครับคือเป็นที่2ของกลุ่มชัวร์เลยครับ แล้ววันนี้ครับมาเจอญี่ปุ่นที่เข้ารอบไปแล้วต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพวกเขาด้วยครับออสเตรเลียที่มาเจอกับญี่ปุ่นที่เข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วครับคือญี่ปุ่นวันนี้ก็คงสบายสบายคงไม่เร่งไม่รีบอะไรกันมากครับคงก็เล่นไปตามเกมของพวกเขาครับ คงไม่เสี่ยงครับที่ตัวผู้เล่นครับ ดังๆตัวผู้เล่นดีๆครับมาเจ็บมาโอ้มันไม่คุ้มครับจะเข้าสู่ช่วง pre-season ของสโมสรต่างๆแล้วครับแล้วนักเตะญี่ปุ่นครับ เกือบ ทั้งทีมครับเล่นอยู่ในยุโรปอะครับคือไม่คุ้มจริงๆครับถ้ามาเจ็บแล้วโอ้โหไม่ได้ไป pre-season ครับต้นสังกัดนี่ก็แย่พอสมควรครับคู่นี้ครับผมมองไปที่ออสเตรเลียเจ้าบ้านมองว่าพวกเขาครับ ต้องบอกว่า เป็นทีมหนึ่งที่ ค่อนข้างจะเล่นดีครับแล้วก็เจอกับญี่ปุ่นเมื่อไหร่ครับออสเตรเลียต้องบอกว่าสนุกสูสีตลอดเลยครับ อย่างนัดล่าสุดนะครับที่ไปเยือนญี่ปุ่นนะครับพวกเขาโอ้โหต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีครับไปยันเสมอมาได้ 1-1 ครับวันนี้เล่นในบ้านไม่ต้องคิดอะไรมากครับคือ3คะแนนเท่านั้นครับไม่มีอื่นใดครับอย่างที่บอกครับเป็นความโชคดีของพวกเขาครับออสเตรเลียครับที่เจอกับญี่ปุ่นที่เข้ารอบไปแล้วพวกเขาต้องฉกฉวยโอกาสตรงนี้ไว้ให้ได้ครับถ้าไม่อยากจะไปเหนื่อยนัดสุดท้ายแล้วก็พวกเขาต้องเก็บนัดนี้ให้ได้ครับเพราะนัดสุดท้ายของพวกเขาครับออสเตรเลียต้องไปเยือนซาอุดิอาระเบียครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า เป็นงานหนักครับถ้าวันนี้เก็บไม่ได้ครับแล้วต้องไปเยือนซาอุนัดหน้าโอ้โหถ้าเกิด นัดนี้ผลงานไม่ดีแล้วไปแพ้ซาอุนัดหน้ามีสิทธิ์ที่จะตกมาที่3ได้เหมือนกันครับคู่นี้ผมมองไปแล้วครับมองไปที่เจ้าบ้านอย่างออสเตรเลียครับเล่นในบ้านของตัวเองต่อหน้าแฟนบอลระดับ 5-6 หมื่นคนผมมองว่าวันนี้ครับเสียงเชียร์กองเชียร์ของออสเตรเลียครับคงปลุกคงเร่งคงเล้านักเตะออสเตรเลียครับให้เก็บ3คะแนนได้ครับผมมองไปที่ออสเตรเลียวันนี้เจ้าบ้านไม่แพ้ครับอย่างน้อยๆมี1แต้มครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับราคาเสมอไหนเสมอกันเสมอออสเตรเลียเจ้าบ้านครับ คู่ที่2ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างอินโดนีเซียพบกับทีมชาติจีนคู่นี้ เตะกันเวลา สองทุ่ม 45 ตามเวลาบ้านเราของคู่นี้เป็นกลุ่ม C เหมือนกันครับ อินโดนีเซียเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะบาเลนไป1-0ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ4ของกลุ่มครับ8นัดที่ผ่านมามี9คะแนนฝั่งจีนทีมเยือนครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับออสเตรเลียไป0-2ตอนนี้อันดับบ๊วยอันดับ6ของกลุ่ม8นัดที่ผ่านมามี6คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นจีนครับที่เปิดบ้านเฉือนชนะอินโดนีเซียไป2-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นโอ้โหอินโดนีเซียเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าราคาเปิดมาโอ้โหอินโดต่อตั้งครึ่งควบครับต้องบอกว่าเป็นราคาอะไรที่ ค่อนข้างจะไหลแรงพอสมควรครับเมื่อวานผมนั่งดูยังต่อแค่ครึ่งลูกครับตอนนี้ไหลไปครึ่งควบบางราคามี1ลูกไปแล้วครับโอ้โหเหมือนเชื่อมั่นอะไรกับอินโดนีเซียหรือเปล่าครับเปิดราคามาแบบนี้ครับถามว่าพวกเขามีลุ้นอะไรไหมครับอินโดนีเซียตอนนี้พวกเขาอันดับ4ถ้าวันนี้เก็บ3คะแนนได้พวกเขาครับ ไม่แน่ครับอาจจะจบอันดับ3หรืออันดับ4เนี่ยจะได้ไปเพย์ออฟครับเพื่อหาอีก2ทีมครับอาจจะไม่แน่ครับอินโดนีเซียครับเพื่อนบ้านของเราครับในโซนตะวันออกเฉียงใต้ครับหรือโซนอาเซียนของเราเนี่ยครับอาจจะได้ไปบอลโลกเป็นทีมชาติเป็นชาติแรกครับของโซนอาเซียนเราอะครับโอ้โหก็ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาจริงๆครับโดยเฉพาะไอ้นักเตะลูกครึ่งของพวกเขาเนี่ยครับอินโดนีเซียครับนักเตะเนเธอร์แลนด์ครับแต่สัญชาติอินโดนีเซียครับโอ้โหต้องบอกว่าเกือบครึ่งค่อนทีมครับแล้วมาเล่นแล้วก็ไม่ได้ขี้ลิ้วขี้เหร่ลูดด้วยครับคือเล่นดีด้วยครับก็ต้องบอกว่ามาถึงจุดนี้ได้ใครจะว่ายังไงก็ช่างครับอินโดนีเซียเขาไม่สนใจแล้วครับเขาอยากไปบอลโลกครับบางทีเขาก็ต้องหาตัวลูกครึ่งแบบนี้มาเล่นนะครับคือที่มันมี เชื้อชาติสัญชาติอินโดนีเซียไม่ว่าจะทางไหนก็ทางหนึ่งครับขอให้มีเลือดของอินโดนีเซียพวกเขาครับก็จะเอามาเล่นให้ทีมชาติอินโดนีเซียครับก็ต้องบอกว่า ไม่ธรรมดาครับนักเตะชุดนี้ของอินโดนีเซียครับแต่ ก็ต้องดูครับว่าวันนี้จีนพวกเขาครับจะเล่นดีแค่ไหนครับจีนนะเอาจริงๆก็คือ เอาจริงๆแย่งกับไทยเรามาก่อนที่จะมาถึงรอบนี้ครับคือไทยเราก็บ้าจี้เองที่ไปตกรอบด้วยน้ำมือของจีนครับก็ต้องบอกทำตัวเองครับและจีนมาเล่นก็ไม่ได้ดีอะไรครับจีนนะครับคือตอนนี้แทบจะไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับโอเคครับถ้าวันนี้ชนะอินโดนีเซียได้มี9คะแนนเท่ากันก็อาจจะมีลุ้นครับขึ้นเป็นแย่งอันดับ4แต่ผมมองวันนี้ อินโดนีเซียโอ้โหรู้สึกว่าจะคึกคักเหลือเกินครับตั้งแต่นัดที่ผ่านมาที่สามารถเฉือนชนะบาเลนไม่ได้ครับวันนี้พวกเขาเล่นในบ้านครับบาเลนพวกเขายังกินมาได้พวกเขายังจัดมาได้ครับกับไอ้แค่จีนครับที่ฟอร์มแบบนี้ผมมองครับ ว่าพวกเขาครับน่าจะจัดการจีนไปได้ครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมองไปที่เกมรุกของอินโดนีเซียถ้าเล่นในบ้านของตัวเองครับค่อนข้างจะน่ากลัวครับและจีนเกมรับก็ไม่ดีด้วยครับเล่นเป็นทีมยืนก็ไม่ดีด้วยครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปที่อีเหนาเพื่อนบ้านเราครับอินโดนีเซียมองว่าพวกเขาครับมีลุ้นว่ามองว่าพวกเขาวันนี้ มีลุ้นเก็บ 3 คะแนน ผมมองว่าวันนี้พวกเขาจะเก็บ 3 คะแนนอันสำคัญของพวกเขาไปได้ครับ เราจะได้เห็นแฟนบอลอินโดนีเซียส่งเสียงเชียร์ตั้งแต่นาทีแรกยันนาทีสุดท้ายแน่นอนครับ ผมมองว่าวันนี้อินโดในบ้านเก่งแน่นอนครับ คู่นี้ยืนพื้นต่ออินโดนีเซียที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่ 3 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง UAE หรือสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เจอกับอุซเบกิสถาน 5 ทุ่มตรงครับ ตามเวลาบ้านเราครับสำหรับคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม A ครับสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์เจ้าบ้านครับ UAE เจ้าบ้านครับนัดล่าสุดพวกเขาชนะเกาหลีเหนือไปได้2-1 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 3 ของกลุ่ม A 8 นัดที่ผ่านมามี 13 คะแนน ฝั่งอุซเบกิสถานทีมเยือนกันบ้างครับ นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับอิหร่าน2-2 ตอนนี้พวกเขาอันดับ 2 ของกลุ่ม 8 นัดที่ผ่านมามี 17 คะแนน คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นอุซเบกิสถานที่เปิดบ้านเฉือนชนะ UAE ไปได้1-0 ราคาวันนี้เปิดมาที่ ราคาอุซเบกิสถานครับต่อที่ราคาปอปาตากลมๆราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครับ UAE เจ้าบ้านครับต้องบอกว่าวันนี้พวกเขาต้องการ 3 คะแนนสถานเดียวครับถ้าอยากเข้ารอบโดยอัตโนมัติครับคือจบอันดับ 1 อันดับ2ครับคือตอนนี้พวกเขาตามอุซเบย์อยู่ 4 คะแนนแล้ววันนี้ถ้าพวกเขาชนะได้จะตาม 1 คะแนนครับแล้วค่อยไปวัดกันนัดสุดท้ายครับคือเพราะนัดสุดท้ายของพวกเขาครับ UAE ค่อนข้างจะเป็นงานที่สบายคือการไปเยือนคีร์กิสถานครับที่หมดลุ้นไปแล้วครับแล้วฝั่ง UAE ครับนัดสุดท้ายต้องเจอกับกาตาร์ที่ยังมีลุ้นครับอันดับ 3 อันดับ 4 ครับก็ต้องบอกว่าพวกเขายังมีลุ้นครับถ้าวันนี้เก็บ 3 คะแนนได้คือเงื่อนไขคือต้อง 3 คะแนนเท่านั้นเองครับคือไม่มีอะไรมากครับถ้าอยากลุ้นเข้ารอบโดยอัตโนมัตินะครับคือถ้าจบเสมอหรือจบแพ้ก็พวกเขาก็ลุ้นแค่ที่ 3 ที่ 4 เท่านั้นเองครับสำหรับอุซเบย์วันนี้ครับทีมเยือนก็รู้ตัวเองดีอยู่แล้วครับคือต้องการมาแค่ 1 คะแนนถ้าวันนี้พวกเขาได้ 1 คะแนน confirm ยังไงก็ไปฟุตบอลโลก ที่จะถึงนี้แน่นอนครับพวกเขามาเล่นวันนี้หวังแต้มอย่างเดียวครับไม่หวังอะไรครับถ้าชนะไม่ได้ก็เสมอไว้ก่อนก็ยังดีครับถ้าแพ้ขึ้นมาก็ต้องไปเหนื่อยในนัดสุดท้ายที่ต้องเจอกับกาตาร์ครับก็อย่างที่บอกครับคู่นี้ครับเจ้าบ้านต้องการ 3 คะแนนทีมเยือนต้องการ 1 คะแนนอย่างน้อยๆครับแน่นอนครับสู้กันสนุกแน่นอนแล้วนัดแรกที่เจอกันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสูสีดูดีกันเหลือเกินครับที่เล่นในบ้านของอุซเบย์ครับก็ต้องบอกว่า โอ้โหกว่าอุซเบย์จะยิง UAE ได้ก็ต้องบอกท้ายเกมนู่นเลยครับ UAE หรือ 10 คนด้วยครับผมมองว่าวันนี้ครับ UAE จะสู้กับอุซเบกิสถานได้สนุกแน่นอนครับอุซเบย์ครับเล่นเป็นทีมเยือนก็ต้องบอกว่า มีผลงานเป๋ๆบ้างครับบางนัดมีสะดุดเสมอมีสะดุดแพ้ก็มีครับวันนี้ผมมองไปที่ UAE เจ้าบ้านพวกเขาก็อยากเข้ารอบโดยอัตโนมัติมีเท่าไหร่ใส่ให้สุดครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดครับผมมองว่าวันนี้พวกเขาไม่แพ้ในบ้านอย่างน้อยๆพวกเขาครับถ้ามี1แต้มถ้าชนะไม่ได้มี1แต้มมันก็ยังโอเคสำหรับพวกเขาครับอย่างน้อยก็จบอันดับ3อันดับ4ครับผมมองว่าวันนี้คู่นี้เจ้าบ้าน UAE ดูดีกว่าครับในสถานการณ์แบบนี้คู่นี้ยืนพื้นรอง UAE เจ้าบ้านที่ราคาปอปาตากลมๆครับ คู่ที่4ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติโอมานพบกับทีมชาติจอร์แดนครับคู่นี้5ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราคู่นี้เป็นการเจอกันของกลุ่ม B โอมานเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดของพวกเขาเปิดบ้านเฉือนชนะเลบานอนไป 1-0 ในฟุตบอลกระชับมิตรในส่วนของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดล่าสุดของพวกเขานะครับบุกไปชนะคูเวตได้ 1-0 ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ4ของกลุ่ม8นัดที่ผ่านมา10คะแนนฝั่งจอร์แดนทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดอุ่นเครื่องเหมือนกันครับกระชับมิตรเหมือนกันแพ้ให้กับซาอุดิอาระเบียไป2-0ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเกาหลีใต้1-1ตอนนี้อันดับ2 8นัดที่ผ่านมามี13คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดครับเป็นจอร์แดนที่ถล่มโอมานไป 4-0 ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอโอมานเจ้าบ้านราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครับก็ต้องบอกว่าการเจอกันของคู่นี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะสนุกเหลือเกินครับสำหรับสายนี้มันยังไม่มีใครชัวร์ 100% ครับแต่ที่โอกาสดีกว่าเพื่อนก็คือเกาหลีใต้จ่าฝูงตอนนี้ครับโอมานกับจอร์แดนวันนี้ถ้าใครได้3คะแนนต้องบอกว่าเป็น3คะแนนที่สุดสำคัญเหลือเกินครับถ้าจะเอากันตามตรงจอร์แดนกับโอมานวันนี้ที่เจอกันนะครับคือยังไงก็จบ 3-4 อันดับ 3-4 ค่อนข้างจะแน่ครับแต่ก็อยากได้อันดับ2กันครับอยากไปโดยอัตโนมัติครับจอร์แดนหวังไปที่ จ่าฝูงได้ครับหวังไปที่แชมป์ของกลุ่มได้เหมือนกันครับโอมานวันนี้ครับถ้าเก็บ3คะแนนพวกเขาจะขึ้นไปเท่ากับจอร์แดนครับ13คะแนนเท่ากันแล้วไปวัดกันนัดสุดท้ายแต่ถ้าวันนี้คะแนนตกไปเป็นของจอร์แดน1แต้มหรือ3แต้มของจอร์แดนโอ้โหก็จะเป็นจอร์แดนเนี่ยครับที่ต้องบอกว่าอาจจะได้ไปโดยอัตโนมัติชัวร์เลยครับก็ต้องบอกว่าเดิมพันของคู่นี้ค่อนข้างจะสูงเหลือเกินครับแล้วเจอกันนัดล่าสุดเนี่ยครับจอร์แดนจัดไป 4-0 ครับแต่โอมานชั่วโมงนี้พวกเขาไม่ยอมเหมือนกันครับต้องบอกว่า โอเคครับอาจจะไปแพ้จอร์แดนมา 4-0 แต่การเล่นในบ้านของพวกเขาต้องบอกว่าค่อนข้างจะโอเคครับใช้ได้ครับคือเป็นทีมที่แพ้ยากทีมหนึ่งนะถ้าเล่นในบ้านของตัวเองถ้าไม่เจอกับทีมใหญ่ๆแข็งๆครับวันนี้กลุ่มนี้มันสนุกครับคือพวกเขาก็อยากได้3คะแนนเหมือนกันครับโอมานก็ไม่ปล่อยให้จอร์แดนเล่นง่ายๆเหมือนกันครับจอร์แดนก็ต้องบอกว่าหลังๆมันเนี่ยจะหนักไปทางเสมอซะเป็นส่วนใหญ่ครับใช่ครับ อาจจะเป็นฟุตบอลกระชับมิตรบ้างครับแต่ในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกบ้างครับแต่ มันก็ไม่ดีเหมือนกันครับถ้าเสมอเยอะเกินไปครับสำหรับฟอร์มจอร์แดนมันเนี่ยครับวันนี้คู่นี้ผมบอกเลยครับจะเล่นกันด้วยความระมัดระวังตัวครับคือไม่มีใครอยากได้แล้วก็ไม่มีใครอยากเสียครับไม่มีใครอยากบุกแบบบ้าขนาดนั้นเลยครับคือถ้าเกิดโดนสวนมาเกิดยิงโดนยิงมาสักหนึ่งตุงก็ต้องบอกว่าแย่เหมือนกันครับคู่นี้บอกเลยครับถ้าใครได้ลูกแรกนี่โคตรสำคัญเลยกับทั้ง2ทีมเลยครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับ เกมสูสีดูดีแบบนี้และโอมานในบ้านผมมองว่าพวกเขาครับยังพอมีของดียังมีของเด่นครับที่จะไม่เสีย3คะแนนให้กับจอร์แดนครับจอร์แดนเองก็เล่นประคองตัวเองครับถ้าวันนี้พวกเขาได้อย่างน้อยๆ1แต้มพวกเขาก็โอเคนะครับจอร์แดน happy เหมือนกันแล้วนัดสุดท้ายค่อยไปวัดกันก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับเพราะในนัดสุดท้ายของโอมานเจ้าบ้านก็เจอสบายเจอกับปาเลสไตน์ครับในส่วนของจอร์แดนนัด สุดท้ายก็เจอกับอิรักในบ้านของตัวเองได้ก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ค่อนข้างจะสบายด้วยครับทั้ง2ทีมครับแต่วันนี้เจอกันผมมองว่ามีโอกาสที่จะจบลงด้วยผลเสมอกันสูงครับแต่ถ้าให้เลือกฝั่งเลือกจิ้มผมมองไปที่เจ้าบ้านครับผมมองว่าเจ้าบ้านโอมานพวกเขาไม่แพ้ครับคู่นี้ยืนพื้นครับเมือในมือกันมือโอมานเจ้าบ้านครับ คู่ที่5ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมชาติกาตาร์พบกับทีมชาติอิหร่านคู่นี้ลงเตะกันเวลา ตี 1:15 ตามเวลาบ้านเราครับของกลุ่ม A ครับเจ้าบ้านวันนี้ครับกาตาร์นัดล่าสุดของพวกเขาไปแพ้ให้กับคีร์กิสถาน3-1ทำให้ตอนนี้พวกเขาอันดับ4ของกลุ่มครับ8นัดที่ผ่านมามี10คะแนน ฝั่งทีมเยือนอย่างอิหร่านกันบ้างนัดล่าสุดเสมอกับอุซเบกิสถานไป 2-2 ตอนนี้จ่าฝูงครับ อันดับ1ครับ8นัดที่ผ่านมามี20คะแนนพวกเขาได้ไปฟุตบอลโลกเรียบร้อยแล้วครับสำหรับอิหร่าน ในส่วนของคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอิหร่านครับที่ชนะกาตาร์ไป 4-1 ราคาวันนี้เปิดมาที่ราคาเสมอกาตาร์เจ้าบ้านราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่ากาตาร์เจ้าบ้านเนี่ยนัดล่าสุดนี้ต้องบอกว่าผิดพลาดพอสมควรครับน่าเสียดายพอสมควรไปแพ้ให้กับคีร์กิสถานครับทีมที่อยู่อันดับต่ำกว่าพวกเขาครับถ้านัดนั้นพวกเขาเก็บ3คะแนนได้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสดีที่จะจบลงด้วยอันดับ3และอันดับ4ของกลุ่มคือแน่ๆอยู่แล้วครับคือพวกเขาตอนนี้แค่ประคองตัวเองให้มันจบอันดับ3หรืออันดับ4ให้ได้ครับค่อยไปเพย์ออฟครับไอจะถามว่ามันทันที่1ที่2ไหมไม่ทันแล้วแน่นอนครับเพราะที่1จองแน่ๆอยู่แล้วอิหร่านครับส่วนอุซเบย์ก็ค่อนข้างจะ ได้ไปเกือบจะ 100% แล้วครับพวกเขาก็ต้องประคองครับให้จบที่3ที่4เพื่อไปเพย์ออฟครับเพื่อหาอีก2ทีมนะครับวันนี้เล่นในบ้านของตัวเองเจอกับอิหร่านที่เข้ารอบไปแล้วครับก็ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของพวกเขาเหมือนกันครับกาตาร์ที่เจอกับอิหร่านที่เข้ารอบไปแล้วครับในฟุตบอลโลกครับที่จะถึงเนี่ยครับอิหร่านวันนี้ก็คงสบายๆชิวๆว่าคงไม่ต้องไปเน้นคงไม่ต้องไป อะไรมากมายครับคือก็เล่น safe safe ตัวเองเก็บตัวเองไว้บ้างครับคือเตรียมตัวไปฟุตบอลโลกครั้งหน้าแน่นอนครับนักเตะในทีมก็ต้องบอกว่ายังมีภารกิจที่จะต้องรับใช้สโมสรต้นสังกัดอยู่ครับคือก็ไม่อยากจะเสี่ยงเหมือนกันครับก็จะคล้ายๆกับญี่ปุ่นครับบางจังหวะที่เราจะเห็น 50-50 เราอาจจะเห็นนักเตะอิหร่านไม่เล่นอาจจะปล่อยๆไปบ้างครับกาตาร์ในบ้านก็รู้ๆกันอยู่ครับอาจจะมีอิทธิพลมืดหรือเปล่าเราไม่รู้เหมือนกันครับเพราะกาตาร์ขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับไอ้เรื่องซื้อกรรมการเนี่ยเราไม่รู้ครับเราไม่มีหลักฐานครับแต่มันมีหลักฐานในการเล่นหลายๆนั่นครับกรรมการชอบเป่าโอนเอียงไปที่กาตาร์เจ้าบ้านบ่อยเหลือเกินครับบางนัดเนี่ยครับผมเห็นอยู่ครับกาตาร์เนี่ยครับต้องบอกว่าเป็นประเทศหนึ่ง ที่มีเงินและเป็นประเทศที่เคยจัดฟุตบอลโลกมาแล้วครับก็ต้องบอกว่าวันนี้ในบ้านพวกเขาใส่สูตรครับไม่ว่าจะในสนามหรือนอกสนามหรือกองเชียร์ครับวันนี้พวกเขาก็ไม่อยากแพ้เหมือนกันครับกาตาร์ก็อยากรักษาอันดับ3อันดับ4มันไว้ให้ได้ครับส่วนอิหร่านทีมเยือนเนี่ยคืออย่างที่ผมบอกครับสบายสบายไปแล้วเข้ารอบไปแล้วคือยังไงก็ได้ไปฟุตบอลโลกแล้วก็อย่างที่ผมบอกครับจังหวะที่มันเสี่ยงที่จะได้รับอาการบาดเจ็บ หรือเสี่ยงที่จะเจ็บหนักกับพวกเขาปล่อยแน่นอนครับบางจังหวะครับผมมองว่าอิหร่านแค่ประคองตัวครับมาขึ้นอยู่ที่กาตาร์เจ้าบ้านว่าจะทำผลงานได้ออกมาดีเหมือน ทำผลงานเหมือนที่ซ้อมเหมือนที่วางแผนกันมาหรือเปล่าเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ผมมองไปที่กาตาร์เจ้าบ้านครับไม่อยากแพ้และผมก็มองว่าวันนี้พวกเขาก็ไม่แพ้เหมือนกันครับราคาเสมอไหนเสมอกันเสมอกาตาร์เจ้าบ้านครับ เราเดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสเปนพบกับฝรั่งเศสคู่นี้ยูฟ่าเนชั่นลีกรอบรองชนะเลิศครับเตะกันที่ประเทศเยอรมันตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราครับสเปนนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับเนเธอร์แลนด์ไป2-2แล้วก็ต้องไปต่อเวลาต่อเวลาก็ยังจบลงด้วยผลเสมอกันต้องไปดวลลูกจุดโทษครับทำให้พวกเขาครับโอ้โห ชนะลูกโทษเนเธอร์แลนด์มาฉิวเฉียดครับ5-4ครับก็วันนี้เข้ารอบมาเจอกับ ฝั่งฝรั่งเศสวันนี้ครับที่นัดล่าสุดครับเฉือนชนะโครเอเชียมา 2-0 ทำให้ต้องไปต่อเวลาเหมือนกันครับต่อเวลาก็ทำอะไรกันไม่ได้ก็ต้องมายิงลูกโทษครับแล้วก็เป็นฝรั่งเศสครับที่เฉือนชนะลูกจุดโทษมาได้5-4ฉิวเฉียดเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่าทั้งคู่ครับผ่านลูกจุดโทษมาด้วยกันทั้งคู่เลยครับผ่านมาแบบฉิวๆเฉียดๆเลยครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดในฟุตบอลยูโรครับเป็น สเปนครับที่เฉือนชนะฝรั่งเศสไปได้2-1ราคาวันนี้เปิดมาเป็นสเปนต่อที่ราคาปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่า สุดๆนะครับคู่นี้สูสีดูดีกันเหลือเกินครับสเปนอันดับ2ของโลกฝรั่งเศสอันดับ3ของโลกครับก็ต้องบอกว่าโอ้โหทั้ง2ทีมเคยเป็นแชมป์โลกเคยเป็นแชมป์ยูโรมาด้วยกันทั้งคู่ครับต้องบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาด้วยกันทั้งคู่และก็ตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมครับต้องบอกว่ามีแต่ซูเปอร์สตาร์เกือบจะทั้งทีมทั้งนั้นเลยครับก็ต้องบอกว่าวันนี้สุดมันแน่นอนครับสเปนครับก็หลักๆเลยเราจะเห็นนะครับดาวรุ่งของพวกเขาที่ค่อนข้างจะขึ้นมาแรงกันหลายๆคนครับโดยเฉพาะนักเตะจากบาร์เซโลนานะครับไอ้พวกลามินยาเมาครับเปดี้อย่างเงี้ยครับโอ้โหเปาคูบาซี่ครับกองหลังดาวรุ่งของพวกเขาอย่างเงี้ยครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาส่วนฝรั่งเศสเองก็มีผู้เล่นที่ส่งออกไปทั่วยุโรปในลีกดังๆของยุโรปครับนำทีมโดยคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับดาวยิงดาวซันโวของเรอัลมาดริดครับที่เล่นในสเปนอยู่ตอนนี้ครับก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะรู้ไส้รู้พุงของนักเตะสเปนพอสมควรครับสำหรับคิลิยันเอ็มบัปเป้ครับคู่นี้ผมมองครับสูสีดูดีกันครับอาจจะได้เห็น บอลคู่นี้ไม่จบภายใน90นาทีครับผมมองเลยครับอาจจะเห็นนะครับคือบอลมันสูสีดูดีกันครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดมันไม่น่าจะทำอะไรกันได้ไม่น่าจะกินกันลงและบอลคู่นี้มันเป็นบอลที่เล่นเกมรุกด้วยกันทั้ง2ทีมด้วยครับคือต่างคนถ้าจะให้มาตั้งรับมันไม่ถนัดมันไม่ใช่แนวครับแต่ผมมองว่าคู่นี้ มันสูสีกันนะครับผมมองว่าในเวลาน่าจะจบลงด้วยการเสมอกันครับไม่น่าจะมีการเกิดชัยชนะขึ้นใน90นาทีครับฝรั่งเศสเองก็ดีสเปนเองก็ดีมันดีด้วยกันทั้งคู่ของดีมาเจอของดีผมมองว่ายังไงก็กินกันไม่ลงอยู่บอลรองน่าจะมีกำไรกว่าครับกินครึ่งก็ยังดีครับผมมองว่าคู่นี้ฝรั่งเศสไม่แพ้ในเกมครับ คู่นี้ยืนพื้นครับรองฝรั่งเศสที่ราคาปอปาครับก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับของแถว2ส่องเกมวันนี้ครับบทวิเคราะห์ของผมวันนี้6คู่เน้นๆก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนเอเชียของเราเนี่ยครับโอ้โหก็ต้องบอกว่ามีคู่ที่น่าสนใจหลายๆคู่เลยครับคู่แรกครับอย่างทีมชาติออสเตรเลียเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นคู่นี้จัดไปเลยครับเหมือไหนเหมือกันครับเหมือทีมชาติออสเตรเลียครับคู่ที่2ครับอินโดนีเซียเพื่อนบ้านของเราเจอกับจีนคู่นี้ต่ออินโดนีเซียเจ้าบ้านครึ่งควบลูกคู่ที่3 UAE ครับหรือสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์ครับเจอกับอุซเบกิสถานคู่นี้ให้รอง UAE เจ้าบ้านครับที่ราคาปอปาครับคู่ที่4ครับโอมานเจอกับจอร์แดนครับเหมือไหนเหมือกันคู่นี้เหมือโอมานเจ้าบ้านครับคู่ที่5ครับกาตาร์เจอกับอิหร่านครับคู่นี้เหมือไหนเหมือกันอีกแล้วครับเหมือกาตาร์เจ้าบ้านครับคู่ที่6คู่สุดท้ายบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้ครับข้ามไปที่ยุโรปเลยครับสเปนเจอกับฝรั่งเศสครับคู่นี้ให้รองฝรั่งเศสที่ราคาปอปาครับ6คู่แบบนี้1ดาวและ3ดาวมีให้ติดตามแน่นอนครับ1ดาววันนี้ครับ ให้ไปเลยครับตัวแรกครับเสมอออสเตรเลียตัวที่2เสมอโอมานตัวที่3เสมอกาตาร์ครับส่วนตัว3ดาววันนี้ผมยกให้เลยครับเพื่อนบ้านของเราเนี่ยครับอินโดนีเซียนะครับผมมองว่าพวกเขาครับตอนนี้ครับกำลังคึกคักกำลังมีลุ้นครับผมมองว่าวันนี้ในบ้านของพวกเขาอินโดนีเซียเดินหน้าฆ่าลูกเดียวแน่นอนครับเดินหน้ากดใส่จีนแน่นอนครับโดยเฉพาะไอ้ตัวลูกครึ่งนะครับโอ้โหลูกครึ่งอินโดนีเซียสัญชาติอินโดนีเซียครับลูกครึ่งเนเธอร์แลนด์ไงครับเราได้เห็นแน่นอนครับเกมรุกของอินโดนีเซียวันนี้เฉิดฉายแน่นอนครับเลยยกให้เป็นตัว3ดาวครับวันนี้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนครับแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถว2ส่องเกมสวัสดีครับ